แล้ว
พัดลมนักบินอวกาศ
อุปกรณ์คลายร้อนไป นดลครับเดี๋ยววันนี้ป้าจะออกไปข้างนอกก่อนนะแต่วันนี้อากาศมันร้อนมากเลยอ่ะดูแดดสิ ไม่อยากออกไปเลยอ่ะนดลมีอะไรที่ช่วยทำให้ออกไปข้างนอกแบบแล้วทำให้มันไม่ร้อนได้บ้างไหมครับ
ป้าครับวันนี้9Nadolมีตัวช่วยครับ
ฮะนดลมีตัวช่วยเหรอครับ
ครับ
ตัวช่วยอะไรครับผม
9Nadolมีพัดลมนักบินอวกาศครับ เดี๋ยว9Nadolไปหยิบมาให้ครับ
ฮะ พัดลมนักบินอวกาศเหรอครับมันจะเป็นยังไงนะไหนๆขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่ครับ
แล้วมันใช้งานยังไงอะครับลูก
แค่กดสวิตช์เองครับ แล้วก็เอาสายคล้องคอครับ แล้วก็เปิดครับ เย็นครับ
โอเคครับงั้นป้าขอยืมหน่อย ทำยังไงนะของคอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ของคอ
แล้วก็เปิดสวิตช์ได้
แล้วก็เปิดสวิตช์ โอ้โห มันมีลมออกมาจริงๆด้วยครับมันคงจะเย็นน่าดูเลยโอเคงั้นป้าขอยืมก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวป้าไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวป้ากลับมานะครับ
ครับ
โอเค กลับมาแล้วครับโอ้ไปซื้อนมมา2 ขวดไม่รู้สึกร้อนเลยครับพัดลมนี่ช่วยได้เยอะจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณนดลมากเลยนะครับที่เอาพัดลมนักบินอวกาศมาให้ป้าใช้ทำให้ลงไปซื้อนมได้โดยไม่ร้อนเลยครับ เยี่ยมมาก แล้ว
พัดลมนักบินอวกาศ
อุปกรณ์คลายร้อนหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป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 